สวัสดีครับ ผู้ที่มีความสำเร็จเป็นเป้าหมาย ผม Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์สวัสดีทุกท่านนะครับ กับ Success Academy ครั้งแรกของปี 2021 หรือ 2564 ครับ วันนี้ผมรับหน้าที่ในการพูดหัวข้อที่สำคัญคือ Auto Sales Master หรือเป้าหมายที่สำคัญ ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่าทำได้ชีวิตเปลี่ยนครับ Sales Master เป็นหัวใจความสำคัญความสำเร็จแรกบันไดขั้นแรก แต่การเป็น Auto Sales Master คือความสำเร็จที่แท้จริง ทำไมถึงพูดว่าความสำเร็จในการเป็น Auto Sales Master เป็นความสำเร็จขั้นแรกที่สำคัญ เพราะว่า ท่านประธานและคนอาโทมี่ทุกคนครับจะพูดบอกว่า ถ้าเรามาถึง Auto Sales Master นั่นหมายความว่าความสำเร็จในเส้นทางของ Atomy เราไปเกินกว่าครึ่งแล้วครับ แต่ก่อนที่วันนี้ผมจะไปเจาะในเนื้อหาว่าการเป็น Auto Sales Master ผู้ที่มีรายได้ 60,000 ถึง 120,000 บาททำอย่างไร และเคล็ดลับ ทำอย่างไร ผมขอที่จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองในเส้นทางที่เดินมาถึง Atomy ครับ ผมเหมือนคนที่เรียนปริญญาแล้วก็จบมาทุกๆคน แล้วก็ทำงานบริษัทครับ ผมทำงานบริษัทอยู่เพียงแค่ 3 ปี จากการจบปริญญาตรี บัญชี และปริญญาโทการตลาดครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หล่อหลอม ให้เราไปเป็นพนักงานบริษัท แต่ว่าผมก็คิดอยู่เสมอว่า พนักงานบริษัทและความสำเร็จของชีวิตน่ะ คืออะไรอยู่ตรงไหนทำยังไงเราจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหาประสบการณ์ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่สัก 2-3 ปี หลังจากนั้นเริ่มที่จะทำธุรกิจเล็กๆ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆทำธุรกิจที่ผมทำครับ และเป็นธุรกิจที่ทำมา 30 ปี ตั้งแต่เรียนหนังสือก็คือซื้อขายรถยนต์ครับ ตอนทำก็ทำบริษัทแรกก็ทำ บริษัทนำเข้ารถยนต์เหมือนกัน ก็ทำนะครับ ตั้งแต่เป็นพนักงานจนเป็น GM ครับ ก็ดูแลไม่ได้รวยนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเอง แต่ทำจนถึงระดับบริหารสูงสุด สิ่งต่างๆ ได้หล่อหลอมครับ ก็ได้เข้าใจว่าเอ๊ะธุรกิจรถซึ่งเป็นธุรกิจที่เรารักอะ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีความยากขึ้นของธุรกิจครับ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่ประกอบธุรกิจ จะทราบดีว่าความยากของธุรกิจนั้นเกิดขึ้นครับ นอกจากนั้นครับใน 10 ปีที่แล้ว 12 ปีที่แล้ว ปี 2008 ครับ ถึงช่วง 2012 ผมได้มีโอกาสทำอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งเป็นอาชีพที่ไม่คิดว่าจะทำได้นะครับ ก็คือการบริหารสายการบิน มีโอกาสได้เข้าไปทำความรู้จักกับธุรกิจสายการบิน ซึ่งไม่ได้เรียนมาเลย แต่ ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาครับ ก็จะบอกกับทุกคนว่าถ้าคุณรักที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีในตัวคุณก่อนคือ ชอบเรียนรู้ นะครับ ไม่ใช่คอยตั้งกำแพงไว้ว่า อันนั้นก็ปัญหา อันนี้ก็ไม่รู้ อันนั้นก็ทำไม่เป็น อันนั้นคือจบตั้งแต่คิดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำมาครับ และก็คิดวิเคราะห์ ภาวะที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างที่เรารู้กันดีว่าโควิด -19 เป็นวิกฤตของ คนประชากรโลกเลยก็ว่าได้ และในประเทศไทยเองก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ อยากจะบอกทุกคนว่า จากวันนี้ถ้าใครที่ฟังคลิปอยู่ ฟัง YouTube อยู่ณขณะนี้ อยากให้คิดตามตลอด 30 นาทีที่ผมได้รับมอบหมายมาตรงนี้ เพราะชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดชีวิต ธุรกิจของผมยังไม่ได้ถึงจุดทางตันครับ แต่ผม เห็นอนาคตมองไปไกลๆว่าปัญหาเกิดขึ้นแน่ เพราะว่าโลกของโซเชียลโลกของดิจิทัลเข้ามาในชีวิตครับ มันทำให้ชีวิตการทำธุรกิจ ยากขึ้น และก็มองเห็น ทางรอดเนี่ยมันลิบหลี่เหลือเกิน ก็บังเอิญว่าในการที่ทำธุรกิจสายการบิน ก็ได้มีพี่ที่ทำงานด้วยกัน และก็รวมถึงมีลูกค้าที่เป็นคนเกาหลีครับ วันหนึ่งก็มาแนะนำธุรกิจอะโทมี่ต้องบอกตรงๆครับว่าตอนแรกไม่ได้รู้สึกสนใจเลย เพราะว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย ขายตรงครับ แต่ปรากฏว่าเมื่ออยู่ไปครับ และลองใช้เวลาว่าง ที่มีอยู่จากการทำธุรกิจ และเอาเวลาว่างอันนั้น มาดูคลิปวันละ1คลิป2คลิป สมัยก่อนไม่มีนะครับ คลิปวิดีโอพูดภาษาไทยแบบนี้ไม่มีครับ ผมนั่งดูคลิปเป็นเวลา 3 เดือน เพราะตอนนั้นธุรกิจอะโทมี่กำลังจะเข้าประเทศไทยและใหม่มาก ไม่มีใครเล่าให้ผมฟังได้ ผมศึกษาเอง พอศึกษาไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันไม่ธรรมดา ธุรกิจเครือข่ายถามว่าในชีวิตเราก็มีคนมาเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าผมบอกว่าผมทำไม่ได้ครับ ของแพงครับ และผมก็ทำไม่เป็นครับ แต่อะโทมี่ไม่ใช่ครับ เราใช้ของและเราก็บอกต่อ ปรากฏว่าเกิดเป็นธุรกิจได้ครับ และที่สำคัญคือมันมีผู้ประสบความสำเร็จได้ เมื่อกี้เราได้รับฟังจากท่าน Star Master สายฝนทุตาไปแล้วว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่สุดยอดมากๆ เป็นบริษัทที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามีความมั่นคง เพราะปีก่อนขึ้นไปถึงลำดับ 11 ของโลกครับ มียอดขายเกิน 50,000 ล้านครับ ขยายไปทั่วสาขาไปทั่วโลกตอนนี้ก็ 16 บวก 1 คือ 17 ประเทศรวมเกาหลี นอกจากนั้นเรายังมีผู้บริโภคอีก 50 ประเทศได้ครับ เพราะนั้นมันใหญ่โต และเราจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยครับ นอกจากนั้นเรายังมีสินค้าที่เมื่อกี้เรารับฟังแล้ว เรายังมีแผนการตลาดที่ไม่ได้ขายฝัน เรายังมีระบบสู่ความสำเร็จแบบนี้ครับ Success Academy มันแปลว่าความสำเร็จครับ มันแปลว่าเราเข้ามาเรียนรู้และเราจะประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นผมหลงรักธุรกิจนี้ครับ และผมจะมาเล่าความสำเร็จต่อจากนี้ให้ทุกท่านฟังว่า ถ้าทำได้ชีวิตเปลี่ยนครับ ทีนี้ Auto Sales Master เนี่ย มันเป็นยังไงล่ะ Auto Sales Master เมื่อคุณทำได้คุณจะมีรายได้ประมาณ 60,000 ถึง 120,000 บาทครับ คำถามแรกที่ผมอยากจะให้ทุกท่านคิดตามผมก็คือ แล้ววันนี้ถ้าคุณกลายเป็นคนที่มีรายได้ 60,000 บาท ชีวิตเราดีขึ้นไหม ชีวิตเราเปลี่ยนขึ้นไหม ผมกำลังพูดถึง passive income นะครับกำลังพูดถึง 60,000 บาทที่ไหลเข้าบัญชีคุณในทุกๆเดือนนะครับ 60,000 บาทนี้มันจะทยอยเข้ามาในทุกสัปดาห์ และจะมีโบนัสในทุกวันที่ 7 และ 22 Sales Master เป็นขั้นแรก เราแค่ทำ Sales Master ให้ได้ และทำให้เกิด auto ให้ได้ ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งทบทวนก่อน ว่าการเป็น Sales Master เงื่อนไขคืออะไรครับ เงื่อนไขการเป็น Sales Master คือทำตัวเองให้มียอดสะสมตั้งแต่การสมัครสมาชิกครั้งแรกวันแรก และเริ่มใช้สินค้าโทมี่และสะสมยอดคะแนนไปครับ สะสมไปจนถึง 700,000 PV 700,000 คะแนน และสามารถที่จะบริหารจัดการช่วยเหลือทีมงาน ดูแลให้เกิดผู้บริโภคขึ้นมาครับ จน 15 วันใดก็ตามมียอด2ล้าน5แสนคะแนน และ2ล้าน5แสนคะแนนทางขวาทางซ้ายและทางขวาข้างละ2ล้าน5แสนคะแนน แค่นั้นครับ เราก็จะเป็น Sales Master ทีนี้เนี่ย เอ๊ะ การเริ่มต้นเนี่ย ธุรกิจเราไม่ใช่ธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับ ธุรกิจเราธุรกิจหัวใจของเราคือ เรามีสินค้าที่ดีและราคาถูกทุกคนอยากได้ของดีและถูกเรารู้ดี เพราะฉะนั้นธุรกิจของเราคือธุรกิจการกระจายหรือสร้างผู้บริโภคครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจว่าผู้บริโภคที่จะทำให้เกิด2ล้าน5แสน PV ใน 15 วัน2ล้าน5แสน PV ให้เกิดใน 15 วัน เราต้องสร้าง Auto Consumer ครับ Auto Consumer หรือผู้บริโภคประจำ ถ้าธุรกิจเรามีลูกค้าประจำดีไหมครับ ดีแน่นอน เพราะของหมดเขาจะมาซื้อใหม่ครับ พอเขาไว้ใจแบรนด์อะโทมี่เขาจะมาซื้ออย่างอื่นเพิ่มครับ ของใหม่เขาจะซื้อหมดครับ ตอนเริ่มต้น Auto Consumer ก็จะเป็นแบบนี้ ท่านประธานบอกว่า ถ้าจะเรียกคนนั้นว่า Auto Consumer หรือผู้บริโภคประจำของเราเนี่ยมีองค์ประกอบ 5 ข้อที่คนคนนี้จะต้องมี ข้อที่ 1 คนคนนี้ ถ้าเป็น auto จริงๆอ่ะต้องสมัครเป็นนะ เพราะในอนาคตเขาจะบอกต่อเรื่องของอะโทมี่ให้เราครับ สมัครเป็นแล้วต้องซื้อเป็นครับ กดหยิบเครื่องมือมือถือขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ Atomy แล้วคุณจะสั่งซื้อสินค้า Atomy จะจัดส่งสินค้าไปถึงบ้านครับ แต่ระบบเดิมคืออะไรครับ เราขายของ เมื่อก่อนต้องขายนะเราขายของเราก็ต้องบริการนำของไปส่งอะโทมี่ไม่ได้ต้องการแบบนั้นครับถ้าคุณมีลูกค้า100 คน1,000 คนคุณจะไปบริการไหวไหมครับไม่ใช่ครับวันนี้โลกมันเปลี่ยนละ ผมชอบมองทุกวิกฤตหรือทุกวันให้เป็นโอกาสครับบางคนบอกโควิด -19 เป็นวิกฤต คุณมองมุมที่มันเป็นบวกสิ ทุกอย่างส่วนใหญ่จะมีสองด้านครับ ผมมองอย่างนี้ครับดีจังเลยมีข้ออ้างไม่ต้องไปส่งของ นะครับโควิดไม่อยากให้ผมไปพี่เปิดมือถือเลยครับพี่สั่งเลยแล้วเดี๋ยวเคอรี่ส่งให้เองบริษัทส่งให้เองครับ นั่นคือสมัครและสั่งสินค้าเป็นคุณสมบัติของผู้บริโภคประจำของเราครับข้อที่2ครับ คนคนนี้ เป็นคนที่ชอบพอเจอสินค้าใหม่ออกมารักที่จะศึกษาดูรายละเอียดเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันดียังไงแล้วก็ตัดสินใจครับที่จะใช้สินค้าในข้อ3ครับ พอเขาดูแล้วเฮ้ยเข้าท่านะวิตามินซีเมื่อกี้ดีนะวิตามินซีนี่มีประโยชน์มากนะครับต้านอนุมูลอิสระและเป็นวิตามินที่สำคัญต่อระบบของร่างกายมากๆเลยเพราะนั้นเฮ้ยมันดีนะมีอย.ด้วยชัดเจนมากเลยลองใช้ดูเราก็ใช้สินค้าครับสั่งเข้ามาแล้วลองใช้พอใช้เสร็จแล้ว ข้อที่4ครับ เราจะรักสินค้านั้นครับเราจะชอบสินค้านั้นครับและเราก็จะตัดสินใจว่าเฮ้ยมันดีกับเราและเราก็จะทานไปเรื่อยๆครับถ้าให้สุดยอดท่านประธานใช้คำนี้ครับว่าเราตัดสินใจที่จะใช้สินค้าอะโทมี่ไปตลอดชีวิตครับ สุดท้ายครับเมื่อชอบแล้วเนี่ยเขาต้องบอกต่อครับ เราชอบแล้วเราต้องบอกให้คนที่เรารักครับรอบตัวของเราคนในครอบครัวของเราพี่น้องของเราเพื่อนในออฟฟิศของเราคนที่เรารู้จักและมีโอกาสเราต้องให้ ผู้บริโภคคนนั้นบอกต่อครับ ถ้าเขาทำได้ทั้งคุณสมบัติใน5ข้อนี้เขาเป็นลูกค้าที่เราต้องดูแลประคบประงมนะครับ เขาให้ดีครับเพราะเขาจะสร้าง auto PV ให้เราครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องค้นหาครับแต่มันจะเกิดขึ้นครับมันจะเกิดขึ้นว่าเอ๊ะแล้ววิธีการสร้างลูกค้าประจำแบบนี้ มันมีวิธีการมีเทคนิคไหมมีครับ ลูกค้าประจำเนี่ยสร้างโดยใช้8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จครับ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จคิดตามไปนะครับ8ข้อทีละ1ข้อครับ ข้อที่1การตั้งเป้าหมาย การที่เรามีเป้าหมายในชัดเจนเป้าหมายชัดเจนเมื่อกี้เราบอกว่ามี2เลือก2ใช่ไหมสำหรับปีนี้ หมายความว่าเริ่มต้นอย่างนี้ครับผู้บริโภคจะตั้งเป้าในการคัดสรรสินค้าของที่ดีต่อตัวเองแต่ถ้าเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเราจะเลือกธุรกิจนี้ละ และทำธุรกิจนี้เนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดที่สำคัญมากๆเลยเพราะมันคือเคล็ดลับของความสำเร็จ ถ้าเราตั้งเป้าหมายได้ชัดเจน เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จครับ ข้อที่2ครับ พอตั้งเป้าหมายแล้ว ต้องตั้งใจแน่วแน่ครับ ต้องตั้งใจแน่วแน่ครับถ้าเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จทำอะไรให้ ดี เราต้องตั้งใจและมุ่งมั่นต้องโฟกัสครับไม่ใช่เบลอไปเบลอมาซ้ายทีขวาทีไม่ได้ครับเราต้องตั้งใจแน่วแน่เพื่อทำให้มันเกิดขึ้น นั่นคือ2ขั้นตอนสู่ความสำเร็จในธุรกิจนะครับ3ครับ การเริ่มต้นของธุรกิจนี้ คือการเขียนรายชื่อครับ list รายชื่อขึ้นมาเขียนรายชื่อขึ้นมาครับรายชื่อของ Atomy ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องดูว่าเอ๊ะใครจะมาทำธุรกิจกับเราช่วยเรากระจายสินค้าแล้วเราจะได้ประสบความสำเร็จผิดเลยครับ ธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่เราต้องการคนใช้สินค้าเพราะสินค้าเราดีอยากให้คนได้ใช้สินค้าเยอะๆครับ เพราะฉะนั้นรายชื่อที่อยากให้ list หรืออยากให้เขียนออกมาคือรายชื่อคนที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วรายชื่อนี้ง่ายมากครับ คือคนที่แปรงฟันอาบน้ำสระผมครับล้างหน้าครับ ถ้าคนที่ไม่ได้แปรงฟันอาบน้ำสระผมเราควรอยู่ห่างๆถูกไหม เพราะฉะนั้นครับรายชื่อผมคิดว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้รายชื่อเนี่ยมีเป็นร้อยเลยครับหันซ้ายก็ต้องเจอไหมคนแปรงฟันหันขวาก็ต้องเจอคนล้างหน้ามองไปข้างหน้าก็ต้องเจอคนที่ดูแลตัวเองครับ เพราะฉะนั้นรายชื่อง่ายครับเขียนออกมาครับ นั่นคือข้อที่3ข้อที่4ครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วต้องใช้นะครับรายชื่อบางคนเอ๊ะเขียนแล้วทำไมไม่ประสบความสำเร็จทักทีทำไมไม่ได้ลูกค้ามาสักทีก็เขียนชื่ออย่างเดียวไง แต่ไม่เคยเชิญชวนหรือนัดหมายเขาครับ ทีนี้เอ้าโควิดยังไงล่ะเชิญชวนนัดหมายตอนนี้เมื่อก่อนเรานัดหมายผมเอาแบบออฟไลน์นิดนึงก่อนนะครับ ออฟไลน์การนัดหมายหรือเชิญชวนเนี่ยทำให้สั้นที่สุดครับ แค่นัดหมายนะ นัดหมายครับผมจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับถ้าเคล็ดลับคือผมก็บอกว่าผมมีเรื่องราวดีๆมีสินค้าดีๆที่ตอนนี้มันนำเข้าจากเกาหลีผมอยากเล่าให้ฟังมันคืออะไรไม่ตอบครับเดี๋ยวผมแวะไปหาคุยให้สั้นที่สุดเพราะวัตถุประสงค์ข้อ4คือนัดให้ได้ แต่ว่าตอนวิกฤตแบบนี้รักษาระยะเนี่ยครับ social distancing นะครับเราอาจจะทำข้อ4และข้อ5ไปด้วยกันครับพอเรานัดหมายแล้วเราไปเจอ เราจะทำข้อที่5คืออธิบาย ธุรกิจหรืออธิบายธุรกิจหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า show the plan หรือ STP show the plan ไม่ได้แปลว่าไปเล่าแผนการตลาดนะครับ ความสุดยอดของธุรกิจนี้เริ่มต้นจากการใช้สินค้าครับถ้าเราทำให้เขา ได้รู้จักสินค้าทำให้เขาได้เริ่ม ลองใช้สินค้านั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ Show the plan คือการไปเล่าประสบการณ์ของเราในการใช้สินค้านั้นให้เขาได้ลองใช้ครับเราไม่ได้หลอกใครถูกไหมเราเชื่อว่า Atomy เป็น ผลิตสินค้าที่ดีเรามีสินค้าที่ดีแล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย ทำไมผมทำธุรกิจนี้อย่างภาคภูมิใจผมอยากให้คุณ show the plan แบบนี้นะ ด้วยใจแบบนี้นะและคุณจะ show the plan แบบไม่รู้เรื่องก็ได้ แต่ว่าคุณโชว์จากใจตรงไหนครับ คุณต้องเชื่อก่อน ว่าสินค้าโทมิเนี่ยดีและถูก ดีและถูกเชื่อขนาดไหน ผมบอกว่าสินค้าโทมี่เนี่ยทำได้2อย่าง 1เราใช้สินค้าที่มีคุณภาพเท่าเดิมและเราประหยัดตังค์ขึ้นครับ หรือเราจ่ายเท่าเดิมแต่ปรากฏว่าเราสามารถที่จะ save เงินได้ครับ เราจ่ายเท่าเดิมแต่ว่าโทษนะครับเราจ่ายเท่าเดิมแต่เราใช้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นนั่นคือ2ข้อครับ ถ้าเราทำไปแบบนี้ จะไม่มีคนว่าเราครับจะไม่มีคนว่ามาทำไมมาพูดกับฉันว่าเพราะเราอยากให้เขาใช้ได้สินค้าดีราคาถูกเราไปเล่าประสบการณ์ทุกครั้งจงไปยืนหรือนั่งฝั่งเดียวกับผู้บริโภคของเราหรือเป้าหมายของเราว่าเราอยากให้เขาได้มีโอกาสใช้สินค้าอะโทมี่ที่ดีและถูกด้วย นั่นคือการ show the plan ครับ ข้อที่6ครับ เมื่อเรา show the plan ไปแล้วเขาได้ตัดสินใจลองใช้สินค้าเราแล้วเราก็ติดตามครับ ได้ใช้หรือยังบางคนซื้อไปตั้งเฉยๆบางคนใช้ผิดวิธีประสิทธิภาพออกมาไม่เต็มเราต้องติดตามครับเราต้องติดตาม follow และ เพื่อที่จะทำให้เขาได้เริ่มใช้และอาจไม่มีปัญหาเราก็มาทำขั้นตอนที่7คือการให้คำปรึกษาครับ เราสามารถให้คำปรึกษาได้เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุด ในสินค้านั้นแล้วก็มีโอกาสในการเฮ้ยถ้าเขาปรึกษาเช่นหน้าฉันรู้สึกมีฝ้าบางๆเราก็แนะนำสินค้าเพิ่มเติมสุขภาพเรารู้สึกอ่อนเพลียแนะนำสินค้าเพิ่มเติมครับนั่นคือการติดตามและการให้คำปรึกษาครับ ทั้งหมดนั้นน่ะ7ขั้นตอนเนี่ย จะมีขั้นตอนสุดท้ายคือการสร้างการทำซ้ำครับบางคนก็บอกโคลนนิ่งคือสร้างคนแบบเราเรารักสินค้าใช่ไหมครับผู้บริโภคคนนั้นได้เรียนรู้แล้วได้ใช้สินค้าแล้วชอบแล้วและบอกต่อแล้วการบอกต่อและมีคนใช้ต่อนะเรียกว่าการสร้างการทำซ้ำครับ ผมชอบแล้วผมก็ไปเล่าสินค้าอะโทมี่ให้คนฟังครับ นั่นคือทั้ง8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ผมมาย่อยให้นะครับอันนี้ลงรายละเอียดนิดนึงลงไม่ใช่รายละเอียดลงเคล็ดลับที่นิดหนึ่งที่ผมมอง8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนี้ครับ ผมแยกออกเป็นข้อ1และข้อ2คือการตั้งเป้าหมายและตั้งใจแน่วแน่ครับ2ข้อนี้ ผมเรียกว่าคิดครับ คุณต้องคิดให้จบ มันเป็นเรื่องของตัวเราครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จเราต้องคิดให้ชัดเจนครับ เอายังไง เป้าหมายชัดไหมฉันจะทำธุรกิจนี้ไปเพื่ออะไร เราต้องคิดให้ชัดเจนและเราต้องตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเราจะทำจนประสบความสำเร็จ นั่นคือเรื่องของตัวเราครับเรื่องของตัวเรา ส่วนถัดมาครับกลุ่มถัดมาคือข้อ 3 4 5 ครับ 3 คือเขียนรายชื่อ 4 คือนัดหมายเชิญชวน 5 คือ show the plan ครับหรือเล่าเรื่องธุรกิจ 3 4 5 อันนี้ผมสื่อด้วยคำว่า ทำครับ คุณต้องทำให้มากพอในข้อนี้ ถ้าคุณทำให้มากพอคุณจะเจอผู้บริโภคประจำครับ คุณจะเจอ auto consumer ครับคุณจะสามารถมี PV auto เกิดขึ้นมา2ล้าน5 2ล้าน5ในที่สุดครับ ทำให้มากพอครับ และสุดท้าย 6 7 8 ครับ 6 7 8 คือ การติดตามครับ การให้คำปรึกษาครับการสร้างการทำซ้ำครับถ้าเราทำ3ข้อนี้ ได้ดีผมเรียกว่าคุณสร้าง ให้แข็งแรงครับ สร้างให้ธุรกิจของคุณแข็งแรง การทำอย่างมากพอคือการ active ครับออกไปทำครับออกไปหาผู้บริโภคครับออกไปสร้างคนที่รักสินค้าโทมี่ให้มากที่สุดครับ และเราสร้างความแข็งแรงด้วยการ follow ครับด้วยการติดตามครับด้วยการให้คำปรึกษาและสร้างการทำซ้ำครับ ถ้าเรามองทั้ง3ส่วนนี้แบบชัดเจนในที่สุดคุณจะเป็น Sales Master และในที่สุดคุณจะเป็น Auto Sales Master ได้ครับ ทีนี้ครับ มาถึงตรงที่ว่า พี่เอครับผมก็ทำมาแล้ว1ปี2ปีก็มี3ปีก็มี แต่ผมก็ฟัง Success Academy มี8 step 8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จแต่ทำไมผมยังไม่ประสบความสำเร็จล่ะ ผมอยากให้ทบทวนเคล็ดลับความสำเร็จที่วันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่ผม คิดว่ามันเป็นหัวใจมันเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จมาทบทวน3ข้อนี้กันครับ ข้อที่1คุณต้องมีความ ชัดเจน คุณต้องมีความเชื่อมั่น คุณต้องตัดสินใจแน่วแน่ครับความเชื่อมั่นตรงนี้หมายความว่าคุณต้องเชื่อมั่นในบริษัทไหมคุณต้องเชื่อมั่นในสินค้าไหมคุณต้องเชื่อมั่นในแผนไหม และสำคัญคือคุณต้องเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ตรงนี้สำคัญครับพอเชื่อมั่นเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องรู้นะครับว่าการเส้นทางการสร้าง มันใช้เวลา คุณต้องสร้างคุณต้องตั้งใจคุณต้องมุ่งมั่นครับ เคล็ดลับข้อที่2ครับ พอคุณตัดสินใจแล้วตั้งใจแล้วคุณรู้ไว้เลยครับว่าคุณต้องทำอย่างมีวินัย และทำมากพอในทั้ง8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะเมื่อคุณโอเคแล้วในส่วนของข้อ1และข้อ2แต่คุณจะต้องทำ3 4 5ให้มากพอ ยังมีวินัยด้วยครับถ้าคุณทำเล่นๆความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวินัยครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเดินไปตลอดเส้นทางวินัยแปลว่าอะไรครับวินัยแปลว่าทำถึงแม้ว่าคุณไม่ชอบทำถึงแม้ว่าคุณไม่พร้อมทำถึงแม้ว่าคุณไม่อยากทำ นั่นคือวินัยครับ เคล็ดลับข้อที่3ครับ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คำว่าตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนผมอธิบายอย่างนี้ครับ ต่อจากนี้เวลาที่เหลือฟังผมดีๆนะครับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จฟังผมดีๆ การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนบางคนก็บอกว่าตั้งแล้วพี่เอ สมการที่เรียนกันมาทั้งชีวิตหรือเขาบอกต่อกันมาทั้งชีวิตว่าอะไรครับ เรียนให้สูงๆตั้งใจทำงานเก็บเงินและจะประสบความสำเร็จ แต่มีกี่คนครับใช้สมการนี้ทำงานเก็บเงินสำเร็จทำงานเก็บเงินสำเร็จรวย มันเกิดขึ้นอยู่กับไม่กี่คนครับ เพราะนั้นท่านประธานปาร์คันกิวของเราเลยบอกว่าอย่างนั้นลองคิดใหม่เอาเป้าหมายไว้ข้างหน้า แล้ววิธีการเกิดที่หลัง คุณต้องคิดเป้าหมายของคุณคืออะไร ทีนี้บ้านรถ ปัญหามันคือ ผมก็ค้นว่าคนก็มีเป้าหมายอยากรวยทุกคนครับแต่คนก็ชอบบอกว่ารวยแล้วเดี๋ยวคิดได้เองครับ แต่ผมบอกว่าไม่ใช่ครับ เป้าหมายที่ผมพูดผมชอบพูดว่าเป้าหมายนี้ต้องมีลมหายใจครับ เพราะว่าอะไรไหมครับ เป้าหมายเนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่เกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ผมเรียกว่าเป้าหมายมันไม่มีพลัง พอมันไม่มีพลังเนี่ย มันไม่มีเหตุผลต่อมาครับที่จะทำให้คุณยืนหยัดคุณสู้และทำให้มันเกิดขึ้น เหตุผลมันไม่มากพอที่คุณจะสู้เพื่อให้เป้าหมายนี้เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย มันมาจากเหตุผลที่ทำไมคุณต้องสำเร็จ มันไม่ใช่บอกว่ารวยฉันจะไปซื้ออะไรไม่ใช่ครับ บ้านหลังหนึ่งเนี่ย บางคนเล่าชีวิตให้ผมฟังผมฟังใน Success Academy ที่ผ่านมา บางคนบอกว่ามีพี่น้องต้องกระจัดกระจายไปทั่วประเทศไปทำงานของใครของมัน เขาอยากมีบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่จะรวมให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องทั้งหลายมาอยู่ด้วยกันเมื่อมีอิสรภาพทางการเงินเมื่อประสบความสำเร็จเราทุกคนจะได้อยู่ร่วมกัน ไม่ใช่พ่อก็ไปทำงานที่หนึ่งแม่ก็ไปทำงานที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ คุณต้องค้นหา เป้าหมายที่คุณจะสู้เพื่อสู้ในทุกๆวัน และประสบความสำเร็จ ให้ได้ครับ ตรงนั้นสำคัญที่สุดเลย ความเชื่อมั่น ต้องมี บางคนขาดความเชื่อมั่นครับ บางคนไม่เชื่อมั่นในตัวเอง การเรียนรู้ใน Success Academy แบบนี้ หลายคนเข้ามาเพราะบอกว่าอะไรครับ Success Academy ดีระบบดีเข้ามาแล้วมีพลังมีแรงบันดาลใจมันไม่พอครับสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่ได้บอกว่าผมส่งพลังบางคนบอกไม่ต้อง motivate ไม่ใช่ครับ motivate มันแป๊บเดียวครับชั่วโมงหนึ่งมันจะอยู่กับคุณครึ่งชั่วโมง5นาทีพอปิดคลิปปิด YouTube ไปคุณกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมความตื่นเต้นจะลดลงและความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นยังไงครับมันไม่เกิดครับ แต่ความตื่นเต้นตรงนี้ มันต้องไปสร้างความเปลี่ยนแปลงครับ เรามาเรียนรู้สำเร็จ เราจะต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าเราจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จเราจะต้องเป็นผู้ชนะเป้าหมายนั้นจะต้องเกิดขึ้น เราจะต้องเชื่อมั่น เราจะต้องตั้งใจเราจะต้องอยู่ในเส้นทางครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ความมีวินัย ความพยายามมากพอมันอยู่ตรงไหนครับ ผมบอกทุกคนเลยครับบอกว่า คุณรู้ไว้เลยนะครับ คุณจะต้องเจอความล้มเหลว แต่คุณต้องยืนหยัดไง เพราะว่าหัวใจคือเป้าหมายมันสำคัญ มันจะต้องเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญ คุณจะต้องสู้ล้มลงไปก็ลุกขึ้นมาล้มลงไปก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วเดินไปครับ เดินไปข้างหน้าทุกๆวัน อย่ายอม อย่ายอม ทำมันไปครับทำไปเรื่อยๆบางคนบอกว่าไม่กล้าทำบน อะโทมี่โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น กลัวความล้มเหลวครับไม่ต้องกลัวครับ ผมบอกคุณไว้เลยว่ามันต้องล้มเหลวมันต้องถูกปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า แต่คุณจะต้อง เขามานั่งอยู่ใน Success Academy 18 ครับ เขาถึงเริ่มพาคนที่หนึ่งเข้ามาและในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จเป็น Imperial Master เขาเข้ามา ทำไมรู้ไหมครับเหมือนทุกท่านที่กำลังดู YouTube อยู่ตอนนี้ดูคลิปนี้อยู่ครับ เข้ามาเพื่อหาเหตุผลครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะประสบความสำเร็จ ทำไมต้องทำอะโทมี่และทำไมต้องทำอย่างเต็มที่นั่นคือสิ่งที่คุณเข้ามาค้นหาในระบบของอะโทมี่ครับ เมื่อคุณรู้แล้วคุณเปลี่ยนแปลงคุณโฟกัสคุณทำครับ และความสำเร็จจะเกิดขึ้น เราพูดกันอยู่ว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ทุกคนสำเร็จได้ครับคนที่นั่งบนคือผู้ไม่มีทางจะสำเร็จครับแต่คนที่นี้ทุกคนมุ่งมั่นทุกคนทุ่มเททุกคนเชื่อครับว่าความสำเร็จในวันหนึ่งเขาจะเป็น Imperial Master ครับ เขาเดินมาถึงความสำเร็จความเชื่อครับ คุณรู้ไหมว่าการมีภาพของเป้าหมายที่ชัดเจนในหัวของคุณ ที่เดี๋ยวต่อจากผมไปเนี่ยท่านประธานจะมาเล่าให้ฟังว่า Life Scenario หรือเป้าหมายที่ชัดเจนคุณต้องวาดให้มันเกิดขึ้นเพราะถ้ามันเกิดขึ้นคุณรู้ไว้เลยครับว่า คุณได้มอบความสำเร็จให้กับตัวคุณไว้แล้ว เพียงแก่ทำและเดินให้ภาพนั้นออกมาเป็นเรื่องจริงครับ ไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน นี่เป็นเดือนมกราคม เป็นปีใหม่เป็น Success Academy ครั้งแรกครับ อย่าให้คำว่าครั้งแรก ผ่านไปอีก1 เดือน แล้วชีวิตคุณไม่เปลี่ยน ออกไปทำให้สุดครับ ทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตมีคุณค่า อย่าเป็นคนกระจอกครับ เราต้องเป็นผู้ประสบความสำเร็จ เราต้องสร้างให้ครอบครัวเราจดจำให้คนรอบข้างจดจำว่า ไอ้นี่ทำจริงและประสบความสำเร็จ การเป็น Auto Sales Master 60,000 บาทต่อเดือน คุณคิดได้ครับว่าถ้าเป็นแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนยังไง ออกไปทำออกไปสู้ ใช้เคล็ดลับทั้งหมดที่วันนี้ผมเล่า ออกไปทำให้มันเกิดขึ้น และเราจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในปี 2021 นี้ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ให้สุดครับ เราทำได้ทุกคน สวัสดีครับ